สวัสดีครับ ผมหมอกิตติพันธ์จาก Lake Vein Clinic Thailand ครับ วันนี้คุณอยู่กับคุณพ่อจรูนนะครับ สุดสละนะครับ
สุสลาครับผม
คุณพ่อเนี่ยเป็นเส้นเลือดขอดขนาดใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ถ้ามาดูขาเนี่ย อันนี้คือเป็นสภาวะหลังเราทำเส้นเลือดขอดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูภาพก่อนนะฮะ จะดูแล้วโอ้โหใหญ่มากเลย แล้วก็มีขา มีจุดดำด้วย อันเนี้ยอันตรายมากเลย เพราะว่าอีกหน่อยจะเกิดแผลแล้วนะฮะ อยากถามพ่อนะครับ ตอนนั้นคุณพ่อมีความรู้สึกมือมีอาการไงบ้างครับก่อนทำ
ปวดครับ
ครับ
มีอาการปวดแล้วก็เส้นเลือดมันใหญ่ ใหญ่ขนาดนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันถึงอันเก้าขาเลยครับ
อืม
แล้วก็ผมบกล้าพามาเหมือนละ หลังเกษียณผมเลยมาหาท่านอาจารย์
อืม ครับ
หมอคุณหมอกิติพันธ์นี่ครับพาแล้วรู้สึกว่ามัน มันสบายเออเลเซอร์แล้วรู้สึกสบายใจครับ
ครับผม
เพราะว่าผม ผมก็กลัวเจ็บแต่แต่ตอนพานี่บ่เจ็บเลยครับ
อ๋อครับผมบาดเจ็บเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับบ่เจ็บเลยครับผม
ครับ
สามารถเตียวไปบ้านได้เลยครับบ่ต้องมานอนได้นะครับ
เตียวเตียวได้เลยเนาะ
ครับเตียวได้เลยครับ
แปลว่าตอนแรกเนี่ย เคยเส้นเลือดขอดใหญ่แล้วเคยมีคนแนะนำให้ผ่าตัดเนาะก็เลยบอกกล้าซะเตื้อ
ผ่าผ่าตัดครับบ่กล้าครับผมบ่กล้าผ่าตัดครับ
อ๋อครับผม ครับ อันนี้
เพราะกลัวตัวเองแล้วก็กลัวติดเชื้อตัวเองนี่อันนี้เป็นเป็นเลเซอร์นี่ก็สบายใจครับมันบ่เจ็บบ่หยังอีกอะคือเป็นทำได้สบายเลย
อ๋อ ครับผม แล้วปีกบ้านเลยไหมก่อนครับ
ปิกเดินปิกบ้านเตียวปิกบ้านได้เลยสบายครับผม
เตียวปีกบ้านเลยเนาะครับผม
ครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเส้นเลือดขอดนะครับ ผมก็ทำอัลตราซาวด์เดี๋ยวจะอัลตราซาวด์ให้ดูนะฮะ นี่เส้นเลือดขอด เดี๋ยวถ้าเปรียบเทียบกับรูปก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่า โอ้โห ใหญ่มาก แล้วตอนนี้นะฮะ เรามาดูอัลตราซาวด์ดูนะครับ อันนี้คือบริเวณบริเวณที่เป็นเส้นเลือดขอดเก่า และตายไปแล้วฮะ เพราะสังเกตผมกดไม่ได้นะครับ เนี้ยเขาตายไปหมดแล้วครับ ซึ่งอย่างเงี้ยก็จะทำให้ให้อาการที่มีปัญหาเช่นขาดำก็จะไม่เกิดเป็นผงเป็นแผลอะไรแล้วนะครับ ครับ ก็ถ้าในผู้ป่วยคนไหนก็ตามเส้นเลือดขอดใหญ่ไงก็ตามควรจะมาพบแพทย์ครับ เพราะว่ายังมีวิธีการรักษา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องผ่าตัดอะไรเราใช้เลเซอร์ ซึ่งเราแทงเข็มหนึ่งเข้าไปแล้วใช้เลเซอร์ไปสลายนะฮะ นะก็สามารถเป็นการรักษาแบบเขาเรียกว่าไปกลับได้เลย แม้กระทั่งคนไข้คนนี้นี่เส้นเลือดขอดใหญ่มากนะฮะ ก็ก็สบายดีนะครับ
ครับสบายดีครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
คิดว่าคุ้มค่าไหมครับที่มารักษา
เอาคุ้มค่ามากครับท่านอาจารย์ก็เอ่อช่วยชุบชีวิตอีเจ้าเพราะว่าบ่เจ็บบ่อย่างเนี้ยถ้าเป็นถ้าถ้าปล่อยไว้นี่มันอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
เพราะว่าแผลที่ดำผิวหนังที่ดำเนี่ยอีกหน่อยเกิดแผล เส้นเลือดขอดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเกิดริ่มเลือดข้างในฮะ และริ่มเลือดเนี่ยมันหลุดไปลอยอุดในหัวใจในปอดได้ครับ วันนี้ก็ขอให้ข้อมูลกับทุกท่านครับ คนไหนที่เส้นเลือดขอดใหญ่ก็ตามนะครับ ควรพบแพทย์ครับนะครับ เรายังมีวิธีการรักษาที่ไม่ต้องเจ็บตัวมาก เป็นแบบเดินมาเดินกลับได้นะครับ เช่นการทำเลเซอร์ได้ ขอบคุณครับ